อันนี้เป็นคลิป part 2นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูความนิ่งนะครับของตัว E10W นะครับ ว่ามันจะ นิ่งแค่ไหนนะครับ ก็เปิดกันสดๆเลย ชัวร์คำมือซ้าย สัญญาณ เปิดรีโมท การเปิดรีโมท มีมาคับมือเดียวนะครับ
ว่า
เช็คสัญญาณนะครับ ถ้ามันมีไฟบลิงก์ก็คือมันเริ่มบินได้เลยนะครับ ก็ทำการกด
อะไรอย่างเนาะ โดนน้อย
drone ครับ
โดนน้อยอ่ะ
โดรนจิ๋ว นี่ทำการ เร่งนะครับ เรากดขึ้นมาเลย อันนี้มันก็ปล่อยนิ่งเลยนะ จิ๋วนิ่งนะครับ ผมบินหมุนได้เลย ถ้าลมมันไม่มีมันก็จะแรงอีกหน่อยหนึ่งนะก็ปล่อยรีโมทเลย อันนี้มันไหลไปตามลม รีโมทจะปล่อยทิ้งเลย ไม่ถึง optical flow แต่ก็บินได้ โอเค